ไอ้น้ำประวานกดนะแม่
น้ำปลาหวาน
สิ
ไปแล้ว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 ไปเล่นแล้วไปเล่นแล้วไป
โอเคโอเคบ๊ายบาย
ครับครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
กินเหล้าแล้ว
บ๊ายบาย
กินตีนกินตีน
<laughs>
พาใครดีวะไอแอมเล่นเปล่าแอมมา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  ฮัลโหลเพื่อนสวัสดีเปล่าเล่นเปล่า
ใครวะ
ตาดุนเลาะได้สัตว์กูลบเพื่อนกระจอกอะยังยิงไอสัตว์ แรงกระจอกโง่ๆไม่มีปัญญาขึ้นแดงยังยิงไอสัตว์ลบเพื่อน
แล้วไปด่าเขาทำไม
ลบทิ้งไปเลยพวกกระจอกแบบนี้ถ่วงชีวิตและความเจริญ เฮ้ย
กดเลย
ไม่มาว่า ไอ้นี่ไงเดี๋ยวแฟนเธอจะขึ้นแดงนะเนี่ยเล่นดีๆหน่อย ใช่ไหม
ยัง
ไม่หมายถึงว่าอยากขึ้นแดงไหมอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รีบไหมอะขึ้นได้แต่ขึ้นเองได้แต่ไม่รีบอะ
อ๋อขึ้นเองได้แต่ไม่รีบ ใช่อะผมว่าไม่รีบจริงๆอะเล่นไปเกือบ300เกมยังไม่ขึ้นก็ไม่รีบจริงๆนะ
อืม
มีคนปากหมานะฮะ
อะไรยังไม่ได้ด่านี่ผู้ชายเขาคุยกันผู้หญิงเงียบไปเลย
กอดค่ะ กอดค่ะกอดค่ะ
ผู้ชายเขาคุยกัน หิวน้ำอ่ะ
ฉันก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน
ตายแล้วเขามีดวยด้วยครับทุกคน เขามีกระเจียวด้วยว่ะ เฟี้ยวจริงๆ
อย่าเอออะไรว่ามะม่วงที่คือแบบในต้นไม้น่ะคือมัน นะ
ฮะ
พวกเรายากอะมะม่วงที่เคยเล่าให้ฟังอะจำได้ปะ
มะม่วงกลายเป็นเรื่องเล่าไปแล้วฮะถึงจุดนี้ได้ยังไงวะ
จริงจริงจริงคือแบบพอลงมาแล้วคืออร่อยมากหวานด้วย
เหี้ยเขาทำเหมือนกับว่ามะม่วงลูกหนึ่งมันยากลำบากกับชีวิตเหลือเกิน
คืออะไรที่เราเอามาด้วยแบบด้วยน้ำพักน้ำแรงเราด้วยแบบการตั้งใจของเราอ่ะมันก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
มาดูลิ้นเราน้ำปลาแดง เป็นอะไร
ก็ลิ้นมันพันกันห้อย
เออ
เอานี้ แลบลิ้นออกมาแล้วเอาลิ้นมาคลี่ออกแล้วมันพันกันอยู่
แล้วเงินแบบเงินที่หาได้อะไปซื้อน้ำทำไมน้ำยังจืดอยู่อะ
เอ้ย
อ่า เราก็เราซื้อน้ำจืดปะถ้าเราไปซื้อน้ำหวานมันก็หวานไงเออดู แต่อันนี้เราขึ้นเอามะม่วงเพราะมะม่วงหวาน
ไม่อยากจะ ร้องไม่อยากจะ
ไม่เอา
รักไม่
โอ้ย หาห้องไม่ได้ว่ะ
ไม่หวานอะมันเป็นสีเขียวอยู่
มันหวานจริง
มันก็แบบลงทุนแบบลงแรงไปหา
ๆ นอนอยู่
เปรี้ยว เขาสิต้องเป็นฝ่ายงอนตัว
งอนอะไรเขาสิ
อ่า เป็นใครใครไม่งอนนะพูดนะพี่ชายอ่ะ
ก็ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตอนแรก
ไม่อ่ะไม่ต้องเถียงเขาจำได้ว่าพี่ชายพี่ชาย
คือเขาสาบานได้ ไม่ เขาสาไม่ฟังดิฟังอธิบายก่อนคือเขาสาบานได้ว่าเขาไม่ได้พูดว่าตัวเป็นพี่ชายเขา
มันนานยังวะ
เขาไม่
ไม่
เขาไม่เคยพูดว่าแฟนตัวเองเป็นพี่ชาย
โอ้ย เฮ้ย
ได้ยินนะพี่ชาย
ได้ยินไหมว่าพี่ชายเหรอ
ได้ยินนะพี่ชาย
เฮ้ยจริงโมเมนต์น่ารักจะตายเวลาแต่งงานกันแล้วเขาก็เรียกพี่กับน้อง
ใช่ คือ เมื่อกี้อะเล่นกับรุ่นพี่คนหนึ่ง เพราะทำไมถึงเล่นกับรุ่นพี่เพราะเมื่อกี้อะไปรอเขาใช่ไหมแล้วเขาอะไปเล่นกับน้องโดรุ่นน้องอะและอันนี้ไม่อยากเล่นก็เลยบอกว่าเอออยากให้มาเล่นด้วยแต่คือเขาเลิกน้องเขาได้เลิกเราเออแล้วเราไปเล่นกับ
ไปรอเขา ไปรอเขา
อ่ะแล้วทีเนี้ยรุ่นพี่ก็ถามว่าเสียงใคร อันนี้ก็เลยถามว่าพี่ได้ยินด้วยเหรออ่าเห็นไหมก็คือเขาถ้าเขาตั้งใจฟังแบบ
ไม่ ตัว
ตั้งใจฟังตั้งใจแบบเออฟังอ่ะมันจะ
ตัวพูด ก่อน เห็นไหม พูดเลยนะ
แบบเออแต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจฟังเขาตั้งใจหา ซึ่งเขาเลือกน้องตั้งแต่แรกก็คือเขาผิดตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
ไม่ได้พูดเลยอ่ะ
อะไร
อ่า
หรือว่าจะเถียง
ไม่พูดอะไรพูดแล้ว
อ่ะและตัวเอาเขาไปเก้าวัดก็ได้เพราะเขาไม่ได้พูดว่าตัวเป็นพี่ชาย เพราะพี่เขาได้ยินเสียงตัวเขาก็เลยพี่เขาก็ถามว่า
ไอ้หนุ่ม หนุ่ม
แฟนเหรอ
มึงฟังกูนะ
อ่าเขาก็เลยบอกได้ยินได้เหรอ
เอาเส้นมาม่าผูกคอตายไปซะจะบ่นขนาดนี้
เขาเลยพูดแบบนี้ ซึ่งแล้วพี่เขาก็เป็นแฟนแล้วเออพี่เขาก็มีแฟนแล้วเขามีเมียแล้วก็ได้อ่ะถ้าคิดแบบนี้ก็ได้
3 นาทีแล้วกดใหม่ดีกว่า
พี่เขาไม่ได้คิดอะไรกับเขาพี่เขาก็แบบ คิดแค่แบบ เกมอะไรอย่างเงี้ย แต่
อืม
นี่แหละเราเขาก็หาเรื่องอืม
อืม
เห็นไหมเขาเออก็แสดงว่าเออใช่
<laughs> กูเข้าใจมากเลยอ่ะเหนื่อยจนแบบไม่อยากจะพูดอ่ะเหนื่อยจนแบบเออตามนั้นแหละ
อืม
ก็ใช่สิเขามันน่ารำคาญปิดไมค์ก็ได้
มันไม่ได้น่ารำคาญ เข้าใจคำว่า มึงรีบพูดไปไหนเนี่ย
ก็ไม่ได้รีบพูดหรือว่าอะไรก็พูดแบบนี้ปกติถ้า
เข้าใจเขาแต่เข้าใจเขาว่าแบ่งคนอื่นพูดบ้างได้ไหม
เยี่ยม
คือเขาไม่ได้อะไรเขาก็คือฟังเข้าใจไหมไม่ใช่ว่าเออ ดูสิตัวพูดแบบเนี้ยแล้วก็พูดมาดิอ่ะพูดมาดิ
คือตอนที่พูดว่าใครอ่ะได้พี่ได้ยินหรอได้ยินหรอ ได้ยินนะพูดเบาๆอ่ะพี่ชายว่าสั้น
ด
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น
ู
อย่า
มีแฟน
เขาสาบานไหมล่ะอ่ะเขาสาบานก็ได้
ได้ยินจริง
เอออย่าอย่าอย่าไม่เกี่ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เกี่ยวอย่าไปเล่นไม่เอา
ให้เขาตายก็ได้ ไม่ ไม่ใช่มันไม่ใช่ก็คืออันนี้ไม่ได้พูดจริง
ไสยศาสตร์ไสยศาสตร์เพอเจอร์อะ
อย่าเล่น
ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่
เก็บโอนติด
ไม่ก็แล้วแต่จะคิดกันก็ได้อันนี้เพราะว่าแล้วแต่ตัวจะคิดก็ได้เพราะยังไงเขาก็ไม่ได้พูดถ้าอะไรที่เขาไม่ได้ทำอะไรที่เขาอันนั้นเขาจะไม่ยอมรับ แต่ถ้าตัวคิดว่าเออเขาพูดแบบนั้นก็ตามใจเพราะยังไงตัวก็คิดไปแล้วอ่ะเขาไปเปลี่ยนความคิดของตัวไม่ได้
อืม เอ้ยนานจัง
<laughs> มันนานจังวะ มันนานแปลกๆ GM เป็นใจหรือเปล่า
อืมน่าจะ
เออถ้าเข้าเกมมันจะได้คุยเรื่องในเกมบ้างเว้ย อยู่นอกเกมกูโดนบทเป็นชุดเลยเหรอ โอ้ คนนี้ใครวะไม่ออนไลน์วันแล้วลบทิ้ง ฝีมือกระจอก แฟนไม่มีไม่ออน13วันลบทิ้ง น้องออนไม่ออนใช่ไหม เฮ้ยนี่ใครวะเฮ้ยไม่เคยขึ้นแดงๆเลยลบทิ้งโง่เกินกระจอก ลบทิ้งให้หมด ไม่รีบทำงานช่วงนี้
เดี๋ยวเล่นแต่นี้แต่เดียวนะต้องไปนอนละ
นอนอะไร
อ๋อ
ยังไม่ได้4 ทุ่มเลยวะ รีบเหรอ
ปวดหัวอืม
วิตาปวดหัวอะไรมีผัวแล้วลูก
รีบ
อย่าตายก่อนหน้าแฟนให้ได้ก่อน <laughs> หาแฟนก่อนตายไอ้สัสคิดได้ไงวะ บอกแล้วว่าแฟนมันก็เหมือนอากาศอันนี้ มันจะมีการในเมื่อตอนที่ไม่มี เฉียบจริงๆ
เอ้ยนาน
จะได้เล่นไหมไป
เดี๋ยวเล่นดิ
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวไปเลยนะเดี๋ยวรอ
ไปไหนนะ มันบอกว่าไปไหนวะไม่ได้ยินเมื่อกี้
เออ
ไปหากิ๊กคนใหม่ก่อนนะ แบบนั้นหรือเปล่า เธอต้องยอมบ้างนะเธอนะ ยอมหักยอมงอกันบ้างชีวิตคู่อ่ะไม่ใช่จะเอาแต่ใจทุกอย่าง
ก็ไม่ได้พูดไม่ ก็ไม่ได้เป็นคนพูดแบบนั้นไง
เธอก็ไม่ควรจะตอบโต้เธอควรจะพอแล้วเงียบไปซะ
เออเชื่อเขา ไม่
มันจะได้จบจบไหมเธอเธอจะไปขุดมันมาทำไมอะคะ ร้องไห้เหรอ ฮัลโหลไม่เอานะ ไหนบอกว่าปวดหัว เนี่ย ไปเปลี่ยนเป็นเหนื่อยจัง เธอ ไปไหน ไปไหน อะไรเนี่ย เอากูมาทำไม รู้สึกจะกระจี้หัวใจในเหตุการณ์นี้ <laughs> จะกระจี้หัวใจ อะไรของมันวะ ผู้เล่นออฟไลน์อยู่ อะไรของมันวะ ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็กระจอกกระจอก เชื่อว่ามันขึ้นเองได้ แต่มาถึงมาลดตัวมาคบกับผู้หญิงที่เล่นได้กระจอกกระจอกอย่างนี้วะ กากมากๆอ่ะเป็นผู้หญิงที่เล่นได้เหี้ยโคตรกากมากเลยอะ แล้วผู้ชายคนนี้ก็พลอยกากไปด้วยมึงดู แบกผู้หญิงคนนึงไม่ไหวให้ตายเถอะหนุ่มเอ้ยดูพี่เนี่ย พี่กดไป11เว้ย รหัสนี้ไม่ได้เข้าหลายวันเลยวะ นี่ก็กระจอกอีกฝั่งก็ไม่เท่าไหร่ กดไป11เล่นไปยังไง ให้ตายเถอะ